เจ๊เกลสตคริปต์ค่ะ
ฮ่าว่าเชียวเจ๊สุดสวยคนนี้มีดียังไง
เป็นคนชอบคนสวย ต้องบอกก่อนว่าแบบผู้ชายผมยาวใส่แว่นผมสวยนี่คือสเปคเจ๊เกลเหมือนเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะวีดไว้กระตู้ไปวันๆแต่คือใน
อ๋อ
โอ วี เอ นางเก่งนะคะนางเก่งมากๆเป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรที่อยู่ในกรอบอะค่ะเป็นคนที่ no สน no care ดีขอแค่ตัวเองมีความสุขก็พออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบอารมณ์นี้ของเจ๊แก
อืม ถึงถึงแม้เจ๊แกจะดูคลั่งรักไปหน่อยก็ตามเนาะ
ทุกคนคิดซะว่าตัวเองเป็นเจ๊เกลและข้างรักเซบาสเตียนแบบนั้น
<laughs>
เอาอยากเป็นเจเกลซะเองเลยอะตอนที่เซบาสเตียนพูดว่าเนี่ยสามารถผูกก้านเชอรี่ได้
เออเจ๊เกลอยู่ตรงหน้าคุณอ่ะอยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
โอ้ย
อยากจะบอกเจ๊เกลว่าชอบที่เจ๊เกลอิสระแบบนี้นะคะขอให้เจ๊เกลทำแบบที่ตัวเองอยากทำต่อไปแล้วก็ถ้ารักเซบาสเตียนเผื่อหนูด้วยนะคะ
แน่บอกเจ๊ว่าเจ๊อย่าอยู่สวยแล้วกัน
ใช่เจ๊ค่ะอย่าหยุดสวยนะคะเป็นตัวของตัวเองต่อไปหนูตามอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า